สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมา ย้ายต้นกล้า แบบนี้นะคะ ที่เพาะไว้ นี่นานหลายเดือนแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาใส่ ถุง เพาะแบบนี้นะคะ เพื่อการขยายเวลาปลูกจะได้ยกถุงไปได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาปักชำใส่ ถุงดำกันนะคะ อันนี้ ขึ้นมาก็ไม่ กี่ต้นนะคะ เพาะไว้ เต็มกระจาดนี้เลยนะคะ อันนี้ ได้รับ เม็ดพันธุ์มาจากช่องกิตินัยสารพีนะคะ นี่ค่ะ เพาะขึ้นหลายต้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ย้ายลงกันนะคะ ถุงนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะใช้ถุงเก่านะคะ ถุงกล้าไม้ที่ จะเป็นที่เขาแจกมาหรือว่าที่ เอฟ ซี หลายๆท่านได้เอากล้าไม้มาให้นะคะ ที่ปลูกไปแล้วแต่ถุง ดำนี้ยังใช้ได้อยู่นะคะ เราก็จะเอามา ใส่ชำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเลือก ดูให้พอเหมาะพอควรนะคะ กับ กล้าไม้ที่เราจะเอาลง ในถุงดำนี้นะคะ เพื่อการประหยัดอีก อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เล็กไป เราก็จะใช้ที่พอพอ ใช้ได้นะคะ เราไม่ต้องไปเลือกว่าเราจะต้องใช้ถุงเล็กหรือว่าถุงใหญ่ คือมีอย่างไรก็ใช้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะ ชำกล้าไม้นี้ไว้ ใช้ปลูกเองนะคะ ไม่ได้จำหน่าย เราก็จะมากรอก ดินลงถุงนะคะ ดิน ของบ้านไร่วังพยอมตอนนี้ก็คือ ขาด ปุ๋ยคอกนะคะ คือไม่ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะลองเอาไป หมักกับ ไม้ ต้นไม้ใบหญ้าที่บ้านไร่วังพยอมตัดไว้นะคะจะเอาไปหมักไม่รู้ว่าจะได้ผลสักแค่ไหนนะคะ สำหรับขี้วัวที่ มีสารปนเปื้อนมาทำให้ต้นไม้ เหี่ยวเฉาเหลืองนะคะ อันนี้คือต้นกล้านะคะ แต่อันนี้ ไม่ใช่จิกน้ำนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูที่จุดนะคะว่าเป็นต้นอะไรกันแน่ หรือจะเป็นต้นคล้ายๆกับลูกพิกุลหรือเปล่านะคะ แต่ต้นอะไรก็ดีทั้งนั้นนะคะ ที่เป็นไม้ยืนต้น ก็ขอบคุณช่องกิตินัยสารพีด้วยนะคะ ที่ ส่งเม็ดพันธุ์มาให้ ตอนนี้ก็ได้เพาะ ขึ้นต้นแล้วนะคะกลายเป็นกล้าไม้ที่ ฝนลง ครั้งหน้านี่ก็จะลงปลูกได้แล้วนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมไม่ได้จดนะคะว่า เป็นกล้าไม้ของ ต้นอะไร แต่อันนี้คือ เป็นลูกของจิกน้ำนะคะ ยังมีภูให้เห็นอยู่แต่อันนี้ หรือจะใช่ภูเขาหายไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ขึ้นต้นแฝดสองต้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร กินใบไปซะมั่งแล้วนะคะ การปักชำหรือว่า ย้ายต้นกล้ามาลงถุงดำนะคะ ควรใช้ไม้ นำลงไปก่อนนะคะเพื่อ รากของเขาจะได้ เวลาเรากดไม่เสียหายนะคะ กดให้แน่นๆนะคะ เพราะตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวอย่างที่บ้านไร่วังพยอมได้บอกนะคะ อากาศหนาว อากาศเย็น ความชื้นน้อย กล้าไม้ หรือว่าการปักชำ การตอนกิ่ง รากเขาก็จะออกยากนะคะ จาก ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งออกก็จะกลายเป็น สองเดือนครึ่งสามเดือนประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าอะไรก็ดีทั้งนั้นนะคะ เราจะมีความภูมิใจว่าเราเพาะต้นกล้า มาจนถึงได้เป็นต้นขึ้นมา แล้วก็ จะสามารถเจริญเติบโตปลูกลง ในแปลง ที่เราคิดจะปลูกป่านะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งสำหรับคนปลูกต้นไม้นะคะ คนปลูกต้นไม้คนรักต้นไม้ เมื่อต้นไม้นั้นเจริญเติบโตขึ้นมา มันก็ เป็นที่ภูมิใจนะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบต้นไม้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคล ไม่มีใครห้ามหรือใครบอกชี้แนะกันได้นะคะ แต่ต้นไม้ดีอยู่อย่าง คือ ทำให้เราร่มเย็น ทำให้เราสดชื่น ทำให้เรามีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจ ในเวลาเรา เครียดเครียดขึ้นมา ป่าไม้ความร่มเย็นจะทำให้เรา มีความสุขได้นะคะ ตอนนี้เราก็ย้าย ต้นจิกน้ำนะคะ อาจจะมีต้น พิกุลมาด้วยนะคะไม่ทราบว่าเป็นต้นนี้หรือเปล่านะคะ กำลังสับสมแต่ขอบใบเหมือนกันนะคะจะมี คมเลื่อยเล็กๆเหมือนกันทุกทุกต้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบแหลมหรือใบมนแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา ย้ายกล้าไม้ลงถุงดำกันนะคะคือต้นจิกนะจิกน้ำและต้นพิกุลนะคะแต่ต้นไหนคือต้นไหนอันนี้บ้านไร่วังพยอมตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าเพิ่งเคยเพาะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เตรียมรอกล้าไม้ไว้ฝนหน้านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ